วิเศษศักดิ์ธานีร่มเกล้า พามาชม บรรยากาศ โครงการบ้านตอนกลางคืนนะครับ ครับ อันนี้เป็นที่จอดรถ สามารถจอดรถได้สองคันนะครับปูกระเบื้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ อันนี้จะเป็น ด้านในนะครับ พาเข้ามาชมด้านใน อันนี้ก็เป็น ห้องโถง ห้องรับแขกนะครับ ไฟนี้จะเป็นไฟสามระดับนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขาว อันนี้ก็จะเป็นวอร์มนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ครับไฟหรี่นะครับ มีให้ พอเดินเข้ามานะครับด้านซ้าย จะเป็นห้อง master นะครับ จะมีไฟด้านบนให้ อันนี้ซื้อบ้านนะครับ แถมเจ้าของโครงการไป หนึ่งคนนะครับกำลังเทสน้ำ อันนี้ อ่างล้างหน้าจะประมาณนี้นะครับ กระจกนะครับ สุขภัณฑ์ แล้วก็มี rain shower ให้นะครับ มีไฟ ส่องสว่างนะครับเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพา มาชม ด้านในอีกนะครับ พอเดินมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ แบ่งเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ ปูกระเบื้องสวยงามนะครับ ส่วนพื้น เราใช้ กระเบื้อง ของบุญถาวรนะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะ เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอยู่ด้านนอกนะครับ ห้องน้ำกว้างนะครับนะครับ กว้างมากนะครับ ประมาณนี้ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับพามาดูด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านขวามือ ก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนหนึ่ง มีไฟหัวเตียงให้นะครับเนี่ย ตกลงบ้านมีสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ ส่วนด้านหลังพามาดูด้านหลังนิดนึงครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ เป็นที่ซักล้าง ให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ นี้ด้านหลังก็จะมี ปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ตัวนี้แถมให้เลยนะครับ ครับอันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับ
สวยครับสวยครับ
นี่ครับตรง กลางบ้านนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างตรงทางเดินให้นะครับ เป็นไฟหลอดเล็กนะครับ ดูสวยงาม มีมุ้งลวดให้เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้แถมไปกับตัวบ้านเลยเนี่ยเป็นไฟวอร์ม แมลงกำลังตอมไฟนะครับ นี่ครับมุ้งลวดแถมให้เสร็จเรียบร้อย มุ้งลวดนี่เอาไว้กันไม่ให้แมลงออกจากบ้านนะครับเห็นไหมครับ แมลงเยอะ <laughs> เดี๋ยวต้องปิดไฟก่อนนะครับแมลงเข้าบ้าน อันนี้ โรงรถนี่ปูกระเบื้องนี่แถมให้ฟรีเลยครับ นะครับ ปูให้สวยงามมากเลยนะ สองหลังเป็นบ้านตัวอย่างนะครับก็เลยทำให้